ที่นี่สถานีรถไฟวังเย็นนะครับทุกคน ที่เห็นนี่เป็น Royal Blossom นะฮะขบวนที่ 946 นะครับผมก็ รอเตรียมทำขบวนกลับกรุงเทพนะฮะตอนนี้ก็ บ่าย 3แล้ว เป็นบรรยากาศคือฝนตกนะฮะ คือฝนมันตก นะครับนี่เป็นบรรยากาศที่ สถานีรถไฟวังเย็นนะครับผมเดี๋ยวจะมีขบวนที่ 258 เข้ามานะฮะผู้โดยสารก็ นะครับผมมารอขึ้นขบวนรถกัน นะฮะ คันนี้เป็น ตู้ กรุ๊ปคาร์นะครับผมเป็นตู้ เหมานั่นเอง ก็1ตู้เนี่ยจะมี4ห้อง นะครับ ห้องหนึ่งก็4คน6คนนะฮะ สำหรับทริปรถไฟนำเที่ยวนะครับผมนี่ ตั้งแต่นี้ก็จะเป็นชั้นธรรมดานะครับผม ก็ เปิดประสบการณ์ใหม่ใครยังไม่เคยลองนั่งก็อยากให้ทุกคนมาลองนั่งกันนะครับผมจองตั๋วกัน กับสถานีรถไฟได้นะครับผมสอบถามได้ว่าในเดือนเดือนนั้นมี วิ่งโปรแกรมไปที่ไหนบ้างนะครับเพราะว่ามีออกทุกเสาร์อาทิตย์เลย นะฮะแล้วก็แต่ละเดือนเนี่ย จะไม่ซ้ำกันนะครับผมก็จะมีการวนเวียนกันไปนะฮะก็สอบถามเจ้าหน้าที่เขาได้ นะครับผมนี่ บรรยากาศที่วังเย็นตอนนี้ฝนตกนะครับ มาแล้ว บลอสซัมออกจากวังเย็นไปแล้วนะครับ ขบวน 258 นะครับผมน้ำตกธนบุรีนะฮะ คือตอนนี้เหมือนขบวนรถจอดอยู่ตรงประแจตรงนู้นนะครับผม ตอนนี้เขารอ Blossom อยู่นะ รอ Blossom ไปอยู่นะครับ 258 รอ Blossom อยู่ โหฝนตกหนักมากวิสัยทัศน์แบบมองไม่เห็นนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่วังเย็นนะครับ ไปแล้วนะครับผม Blossom ออกก่อนนะฮะ อาจจะซูมได้ไม่ไกลนะทุกคนแต่เห็นว่าออกก่อนแน่นอน นะครับผม258ก็ตามหลังนะครับ ไปแล้วนะฮะ258ก็ตามตูดมาติดๆเลย แต่ยังว่าแหละครับผมรถโดยสารมันจอดอยู่แล้วนะฮะป้ายหยุดรถอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้ 15:36 นะครับผม258จะออกจากวังเย็นแล้ว ไปแล้ว รอทางมาพักหนึ่งแล้ว ไปแล้วนะผม258ออกจากวังเย็น โอ้ช้าแบบบรรลัยอ่ะ ฝนตกยังไม่หยุดเลยนะทุกคนนะ